สวัสดีครับพี่น้อง อัปเดตเส้นทางฝนและทิศทางอากาศประเทศไทยกันในเช้าวันคณิตศาสตร์แห่งชาตินะครับพี่น้อง พฤหัสบดีที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าวันนี้ก็ขอให้พี่น้องสมหวังดั่งใจนึกนะดั่งใจฝันบรรลุเป้าหมายกันทุกท่านทุกคนหลุดพ้นความฝืดเคืองนะฮะ รุ่งเรืองตลอดไปนะครับ โดยเส้นทางฝนในวันนี้ก็จะเริ่มเพิ่มขยายเลนขึ้นอีกทีละหน่อยนะครับ วันนี้ก็เยอะเยอะกว่าเมื่อวานฮะจากการปะทะอากาศและก็แนวลมทะเลาะกันเป็นส่วนใหญ่พื้นที่ไหนบ้างเราไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ ตามฟอร์มครับพี่น้องมองภาพที่ภาพด้านซ้ายมือก่อนของพี่น้องซึ่งนั่นก็คือ ทรงการพัดของลมล่างฮะมรสุมเติมความชื้นระดับฐานฝนนะ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร จากพื้นดิน หรือเราเรียกสั้นๆว่าลมแปดร้อยห้าสิบเฮกโตปาสคาลนั่นเองพี่น้องมองด้านบนด้วยนะครับมองด้านบนภาคเหนือขึ้นไปก่อนครับเห็นไหมครับวันนี้เห็นอะไรบ้างเราก็จะเห็นเส้นไอโซบาร์นะฮะเส้นไอโซบาร์ที่มันเป็นเส้นความกดอากาศ ในระดับ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสิบสอง นั่นก็คือระดับความเย็นขึ้นไปนะฮะ ก็ไหลเข้ามาในภาคเหนือของประเทศไทยในวันนี้เห็นไหมครับฉะนั้นวันนี้จะมีการปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นเกิดขึ้นบริเวณภาคเหนือบน นะฮะก็จะมีฝนได้จากการปะทะอากาศโดยทั่วไป และในวันนี้ทุกท่านจะเห็นว่าลมล่างมรสุมนั้นยังคงพัดด้วยกำลังอ่อนนะความเร็วลมโดยทั่วไปไม่เกินสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงตามสเกลสีฟ้านะฮะ พื้นสีฟ้าและสีน้ำเงินเข้มนะฮะอ่อนมาก โดยแนวลมที่พัดปกคลุมตอนบนของประเทศไทยในภาคเหนือกลางอีสานและตะวันออกนั้นพี่น้องจะเห็นว่าเป็นไงครับสังเกตเห็นว่าแนวลมล่างมรสุมนะฮะจะมาจากสองทิศทางด้วยกัน หนึ่งนั้นก็คือทิศตะวันตกเฉียงเหนือทางด้านซ้ายมือของพี่น้องเห็นไหมครับ แล้วก็ ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะฮะมาจากทาง ทางเวียดนามทางจีนนะเห็นไหมครับไหลลงมาจากนั้นเมื่อพัดเข้ามาในประเทศของเรานะฮะ แนวลมทั้งสองนี้ก็จะมาพัดสอบกันนะฮะ คำว่าลมพัดสอบนี่ก็คืออะไรครับพี่น้องลมเบียดปะทะชนกันนั่นเองนะย้ำอีกทีนะครับ ก็ลมเบียดกันใกล้พื้นผิวโลกก็จะทำให้อากาศยกตัวดีมีฝนนะฮะจากแนวลมลักษณะแบบนี้ตามลูกศรสีดำที่ผมทำไว้เห็นไหมครับ แล้วพี่น้องดูด้านซ้ายมือนะฮะตั้งแต่ค่ำเป็นต้นไปฮะเอ้ยด้านขวามือนะครับตรงภาคอีสานก็จะแนวลมล่างเนี่ยจะเกิดการหมุนทวนเข็มนาฬิกาขึ้นนะฮะเล็กๆนะฮะตรงแนวคมขวานหรือด้านตะวันออกของภาคอีสานนะฮะตรงนั้นก็จะทำให้อากาศยกตัวดีขึ้นนะ ในขณะที่ภาพถัดไปเป็นลมบนนะฮะภาพขวามือของพี่น้องห้าร้อยเฮกโตปาสคาลนะขับเคลื่อนเมฆฝนนั่นเองวันนี้ยังคงพัดเป็นสองแนวลมนะสองสายด้วยพัดด้วยกำลังปานกลางฮะตามพื้นสเกลสีเขียวนะฮะ ก็ปกคลุมประเทศไทยนะฮะตอนบนเป็นทิศตะวันออกนะฮะที่พัดปกคลุมประเทศไทยมาจากตอนบนเนี่ยครับฝนในวันนี้ก็จะเคลื่อนจากตะวันออกไปตะวันตกนะครับพี่น้อง และก็อีกสายหนึ่งก็ที่พัดปกคลุมภาคใต้เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้นั้นก็คือแนวลมด้านล่างนี้เขาเรียกว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกนั่นเองก็ยังคงปกคลุมภาคใต้อยู่ ซึ่งคลื่นลมจุดกำเนิดพายุหมุน นี้ครับก็จะทำให้อากาศในภาคใต้นั้นแปรปรวนต่อไปโดยจะทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองขึ้น หากพี่น้องท่านใดนะฮะสงสัยเกี่ยวกับความเป็นมาของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกเนี่ยฮะมันเป็นอย่างไร มันเป็นมาอย่างไงฮะก็ไปดูคลิปนี้ฮะที่ผมเล่าไว้ตามหน้าปกแบบนี้ครับหากหาไม่เจอก็ให้พี่น้องท่านที่สนใจก็คอมเมนต์มาผมจะส่งลิงก์ไปให้ในนั้นนะครับผม ในนั้นผมก็จะเล่าทั้งคลื่นกระแสลมตะวันตกและก็ตะวันออกนะรวมกันนะก็ลองศึกษาดูนะถ้าสนใจถ้าไม่สนใจก็ไม่ต้องไปกดดูดังนั้นเมื่อลักษณะลมบนและลมล่างที่มีผลกับอากาศของประเทศไทยเป็นอย่างนี้นะพี่น้อง ก็จะทำให้เช้าวันนี้ไปจนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ฮะวันที่สองกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยนะฮะ ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่จากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้นในภาคเหนือบนและก็แนวลมสอบที่ภาคเหนือล่างนะฮะ มีฝนส่วนใหญ่นะฮะตกได้ในบริเวณจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลก พิจิตรและก็เพชรบูรณ์นะฮะ พื้นที่แนวปะทะอากาศให้เฝ้าระวังครับพี่น้องถ้ามันร้อนๆนะครับ มันก็จะแถมด้วยอะไรครับลมนักเลงฮะลมกระโชกด้วยนะครับพี่น้องภาคเหนือนี่เตือนไว้สำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีปริมาณฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ในวันนี้ฮะตามแนวลมล่างเบียดสอบกันนะ แนวลมล่างเบียดสอบกันกลางประเทศนั่นก็มันก็จะมาตกได้ที่แถวชัยภูมินครราชสีมา แล้วก็มีฝนตกเล็กน้อยส่วนใหญ่ได้ในบริเวณแนวลมหมุนทวนเข็มนาฬิกาที่ยกตัวดีด้านคมขวานในพื้นที่จังหวัด ก็ไล่ตั้งแต่ด้านขวามือฮะก็บึงบึงกาฬนครพนมนะมุกดาหารอำนาจเจริญกาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ดยโสธรมหาสารคามสุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีก็ตกได้ฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง สำหรับภาคกลางนะก็มีปริมาณฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ในวันนี้ตามแนวลมพัดสอบเช่นเดียวกันนะ ในภาคกลางด้านล่างนะก็มีฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางนะก็ไล่มาตั้งแต่ด้านบนเลยนะฮะภาคกลางบนก็คือนครสวรรค์ชัยนาทนะแล้วก็เอียงขวามาคือลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยาสมุทรสาครสมุทรสงครามนะกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ไปดูภาคตะวันออกนะครับพี่น้องวันนี้ก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบถึงหกสิบของพื้นที่ ตามอะไรฮะตามแนวลมสอบเช่นกันนะฝนส่วนใหญ่ก็ตกได้ฮะแถบจังหวัดฉะเชิงเทราชลบุรีระยองปราจีนบุรีจันทบุรีและจังหวัดตราดสำหรับภาคใต้นะฮะวันนี้ก็ยังคงถูกปกคลุมด้วยคลื่นกระแสลมตะวันออกต่อไปก็จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่ฮะ ฝนก็จะวันนี้จะตกได้ส่วนใหญ่ก็คือตามแนวท็อปของลมมันขยับขึ้นมาข้างบนนะฮะวันนี้เพชรบุรีก็อาจจะมีฝนนะครับพี่น้องเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรนะฮะระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับ สำหรับคลื่นลมในทะเลในวันนี้ฮะคลื่นลมทะเลฝั่งอ่าวไทยคลื่นสูงไม่เกินหนึ่งเมตรโดยที่ฝั่งอันดามันคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรสวัสดีครับ